สวัสดีค่ะ คุยให้คิดกับนิชกรนะคะ หุ้นนะคะ นี่จะมาบอกเรื่องความเกี่ยวพันนิดนึงพอดีดูรายการของเอ่อคุณสุทธิชัยหยุ่นนะคะ แล้วก็เอ่อได้ไปดูนะคะ ราคาหุ้นวันนี้นะคะ หุ้น Stark นะคะ นี่ก็ ขายนะคะ แล้วก็ ขายที่ สิบสอง สตางค์นะคะ แล้วก็มาซื้อใหม่ที่ แปด สตางค์นะคะ แล้วก็ดักซื้ออยู่ที่ เจ็ด สตางค์นะคะ นี่ยังมีความเชื่อมั่น นะคะ ว่าจะต้องมีสถาบันการเงินเข้ามาช่วย Stark นะคะ ตอนนี้คนก็ไปดักซื้อกันเต็มเลยนะคะ เรียกว่า เอ่อขุดทองนะคะ แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นคืออะไร หุ้นของธนาคารเอ่อไทยพาณิชย์นะคะ ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ นิช ไทยพาณิชย์ ไทยพาณิชย์ ออกเสียงไม่ได้ กสิกรไทยนะคะ แล้วก็ ราคาตกลงอย่างที่นี้บอกนะคะ เพราะว่าทั้งสองธนาคารนี้คือเป็นผู้ที่ให้ เอ่อ Stark กู้นะคะ แล้วก็วันนี้ Stark ก็ผิดนัดชำระนะคะ ก็คือวันที่ สิบหก เนี่ยเรียกให้มา เอ่อ เรียกงบดุลมาดูนะคะ ก็มีการผัดผ่อนไปนะคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้จึงมีข่าวออกมามากมายเลยนะคะว่ากรณีของเอ่อคุณอนุทินนะคะ ที่เป็นเอ่อตระกูลชาญวีรกูลของคุณอนุทินที่ดูแลชิโนไทยนะคะ เพราะว่า หุ้น ไอ ที วี เนี่ยมันอยู่ภายใต้บริษัท InTouch แล้วบริษัท InTouch เนี่ยถูกบริษัท Gulf นะคะ ที่เป็นพลังงานเนี่ย ถืออยู่นะคะ แล้วคนที่ถือหุ้นบริษัท Gulf ก็คือชิโนไทยนะคะ มันอีลุงตุงนางประมาณนี้นะคะ สิ่งสิ่งสำคัญมากกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้มีข่าวของบริษัท ที โอ เอ นะคะว่าเป็นคนในตระกูลเดียวกันนะคะ ครอบครัวเดียวกันนะคะ กับคนที่ทำที่ Stark นะคะ ทีนี้ก็จะมาดูว่า ที โอ เอ ก็มาปฏิเสธนะคะว่า เออสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ที โอ เอ ไม่รู้เรื่องด้วย เพราะอาจจะเป็นเงินคนละกระเป๋านะคะ แต่พี่น้องคุยกันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าก็มีคนมาคุยข่าวเรื่องนี้ก็นี่มาอัปเดตให้ฟังนะคะว่าพอดีก็มีคนรู้จักที่เคยทำ ที โอ เอ นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเตรียมเตรียมตัวไว้บ้างนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะก็เรื่องของสแกมเมอร์นะคะ ก็คือว่าประเทศสหรัฐนะคะ จัดอันดับให้ประเทศไทยนะคะ เป็นประเทศที่มีการค้าเอาค้ามนุษย์นะคะ ยังอยู่ใน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังอยู่ในลำดับที่ไม่ได้ขยับเขยื้อนเลยนะคะ เพราะว่าสแกมเมอร์ก็คือมีการที่จะหลอกคนไทยไปทำ เอ่อ call center นะคะ เป็นสแกมเมอร์ที่หลอกเงินคนไทยอ่ะนะคะ ในเขมรในเวียดนามนะคะ แล้วก็ใน เอ่อลาวแล้วแต่นะคะ ในจีนอะไรอย่างนี้ ทีนี้นี่แหละค่ะ อัปเดตให้ฟังก่อนนอนค่ะ